สวัสดีครับผม T$C.ต.โต้ง ศักดิ์ชายนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำรังผึ้งนะฮะถามว่ามีประโยชน์ไหมมีครับผมแต่ให้กินเยอะไม่ได้นะฮะเพราะมันคือยาระบายอ่อนๆนั่นเองนะครับผม
เจ้ากระรอกตัวน้อย ทำหน้าตาละห้อย
เป็นที่โปรดปรานของกระรอกนะฮะแล้วแต่กระรอกบางตัวจะกินหรือไม่กินนะฮะ
ปากจูปากจ้อย
เราไปดูคลิปกันเลย แล้วหนูจะแย่งกันทำไมล่ะลูกเก็บตุนเก็บตังค์
อยากจะหอมบ่อยๆเวลาที่ฉันได้กลับมาบ้านมันเหมือนมี story นิทานความรักแสนเบิกบานแบบนี้ฉันจึงรีบกลับมาบ้านอยากจะกลับไปหอมไปกอด
จีน่า
จัดให้สักหนึ่งฟอด
ชอบไหมลูก รังผึ้ง
อ่ะสองฟอดสามฟอด
อร่อย
อ่ะสี่ฟอดห้าฟอดสูตรหอมให้เต็มปอดหอมแล้วก็กอดกอดแล้วก็หอมแล้วก็หอมแล้วก็กอด
เนี่ยเจนี่ โอ้โหกินบนเปลเดี๋ยวก็เลอะมาหรอกลูก
กอดแล้วก็หอมหอมแล้วก็กอด ถ้าใครได้ก็จะติดใจ
ไม่ต้องแย่งกันหรอกลูก
ตัวไม่เล็กตัวไม่ใหญ่ ชอบกินผลไม้ไง บางทีก็ใส่ใจ
เก็บตุน
ออดอ้อนให้เกาไข่
<laughs> โยนใส่เขาทำไมลูก
เกาเคิมก็หลับไป
เก็บตังค์
แค่เห็นก็ชื่นใจ
เก็บตุน
กระรอกน้อยนั่นไง หลับปุ๋ยเลย
จีน่า
ชื่นใจ สดใส นั่นไง กระรอก
เจนนี่อร่อยไหมลูก
เจ้ากระรอกตัวน้อย ทำหน้าตาละห้อย ปากจูปากจ้อย อยากจะหอมบ่อยๆเวลาที่ฉันได้กลับมาบ้านมันเหมือนมีสตอรี่นิทานความรักแสนเบิกบานแบบนี้ฉันจึงรีบกลับมาบ้านอยากจะกลับไปหอม